นิยายเสียงเรื่องข้ามมิติรักคุณชายจอมป่วน ตอนที่เจ็ดเจียนอี้ขับรถมาถึงเขตเมืองเก่าน่าจะเป็นที่นี่ฉันลงตรงนี้ก็แล้วกันรถของนายมันดูสะดุดตาไปหน่อยต่งฟานเอ่ยเฉียนอี้มองต่งฟานเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนถามว่าคุณชายตงผมไปกับคุณได้ไหมครับต่งฟานพยักหน้าแล้วตอบว่าดีเหมือนกันต่งฟานและเจียนอี้แอบเข้าไปในโรงงานร้างแห่งหนึ่งอู่เห่าเจียงถูกปิดปากมัดอยู่บนเก้าอี้ลูกพี่ตระกูลอู้บอกว่าเงินค่าไถ่สองร้อยล้านหยวนมันมากไป ทรัพย์สินของบ้านตระกูลอู้เอาไปลงทุนในธุรกิจหมดแล้วถ้าจะให้นำเงินออกมาพวกเขาก็ต้องขายบริษัทเรื่องแบบนี้ไม่ใช่จะจัดการเสร็จในวันสองวันแล้วอย่างนี้พวกเราต้องรอเวลาต่อไปนะสิเจ้าโง่เห็นอยู่ว่าคนตระกูลอู้กำลังถ่วงเวลาลูกพี่ผมคิดว่าพวกมันไม่กล้าบิดพลิ้วแน่ตระกูลอู้ก็มีเพียงหลานชายคนนี้เท่านั้นที่จะเป็นผู้สืบสกุลเด็กคนนี้มีความสำคัญต่อพวกมันมากเรื่องนี้ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ถ้าอย่างนั้นพวกเราเรียกเงินน้อยกว่านี้หน่อยดีไหมไม่ได้ต้องได้สองร้อยล้านเท่านั้นจะน้อยกว่านี้ไม่ได้อู่ห่าวเจียงมองคนเหล่านั้นด้วยความกังวลแววตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวลูกพี่จะให้เด็กคนนี้กินอะไรหน่อยไหมไม่ต้องอดอาหารหนึ่งวันไม่ทำให้มันหิวตายหรอกเจียนอี้แอบมองอู้ห่าวเจียนจากที่ไกลๆพลางพูดพึมพำว่าเจ้าเด็กนั่นน่าเวทนาจริงๆไม่ได้กินอะไรเลยมาตั้งหนึ่งวันเด็กคนนี้เป็นหลานหัวแก้วหัวแหวนของตระกูลอู้เจียวนะต่งฟานนำปลองไม้ไผ่ขนาดเล็กออกมาจุดใช้เวลาชั่วครู่ก็มีควันลอยขึ้นมาควันยาสลบฟุ้งกระจายไปทั่วคลังสินค้าไม่นานกลุ่มคนที่อยู่ด้านในก็สลบสลายไปทีละคนสองคนเจียนอี้เบิกตาอ้าปากค้างตกตะลึงกับภาพที่เกิดตรงหน้ามันเหมือนกับกำลังถ่ายละครอยู่อย่างไรอย่างนั้นที่แท้ควันที่ดมแล้วสลบมีจริงๆหรือนี่คุณชายตองพวกนั้นสลบไปหมดแล้วครับต่งฟานพยักหน้าแล้วพูดอย่างเจ็บใจว่าอืมพวกมันโดนยาสลบเข้าไป กว่าจะได้ยาสมุนไพรตัวนี้มาฉันต้องเสียเงินไปสองแสนหยวนพวกมันมีปืนถ้าไม่ใช่เพราะกลัวว่าพวกมันจะจนตรอกแล้วพลั้งมือฆ่าเฉียวเฉียงแล้วก็ฉันคงไม่ยอมจ่ายหนักขนาดนี้หรอกเฉียนอี้กล่าวด้วยความชื่นชมว่าคุณชายตงคุณสุดยอดไปเลยครับต่งฟานตอบกลับอย่างภูมิใจ เอาละเอาละนายถือนี่ไว้ต่งฟานส่งยันกันพิษให้กับเฉียนอี้หนึ่งแผ่นเขารับมาโดยไม่ถามอะไรสักคำเฉียนอี้ตามต่งฟานเข้าไปในคลังสินค้าต่งฟานพุ่งเข้าไปใกล้พวกโจรลักพาตัวที่ไม่ได้สติและเตะพวกมันคนละทีทุกครั้งที่เตะจะได้ยินเสียงกระดูกหักดังขึ้นเจียนอี้หันไปดูก็พบว่าโจรที่ถูกเตะมือและขาต่างคดงอผิดรูปไปตามๆกันต่งฟานแก้มัดให้กับอู้ห่าวเฉียงและอุ้มเขาไว้ในอ้อมแขนพลางกล่าวว่าไปกันเถอะเจียนอี้พยักหน้าแล้วตอบว่าครับต่งฟานอุ้มอู้ห่าวเฉียงออกมาด้านนอกยันของนายออกมาให้ฉันเฉียนอี้ส่งยันให้กับต่งฟานเฉียนอี้ตกตะลึงที่ได้เห็นว่าตัวหนังสือบนยันจางลงไปไม่น้อยยันกันพิษนี้ยังมีพลังหลงเหลืออยู่อย่าให้เสียเปล่าต่งฟานเอายันตบไปที่ร่างของอู้ห่าวเฉียงเบาๆยันนั่นพลันมาลายกลายเป็นฝุ่นในพริบตาเปลือกตาทั้งสองข้างของอู้ห่าวเจียงปิดอยู่เหมือนเดิมเขายังไม่ได้สติฟื้นคืนเฉียนอี้มองไปที่อู้ห่าวเจียงพลางถามอย่างประหลาดใจว่าทำไมเขายังไม่ฟื้นล่ะครับเพราะว่าโดนยาสลบนะสิยันกันพิษช่วยไม่ได้หรอครับเจียนอี้เอ่ยถามต่งฟานยักไหล่พลางตอบว่าอ๋อยันที่ใช้เมื่อสักครู่มันไม่สมบูรณ์นายเองก็ใช้พลังจากยันไปไม่น้อยถ้าอย่างนั้นจะใช้ยันเพิ่มอีกแผ่นไหมครับไม่ล่ะยังไงเด็กนี่ก็คงต้องใช้เวลาหลับสักพักถึงจะตื่นขึ้นยันที่มีประหยัดไว้หน่อยก็ดีต่งฟานพูดอย่างไม่ใส่ใจ เฉียนอี้ตอบคุณชายตงช่างเป็นคนมัธยัสถ์จริงๆเด็กคนนี้ตัวหนักจริงๆทั้งที่อดอาหารมาหนึ่งวันเต็มแท้ๆน้ำหนักไม่ลดบ้างเลยหรือไง ต่งฟานบ่นพึมพำนะบ้านตระกูลอู้เป็นยังไงบ้างคะอู้จือฮานขมวดคิ้วพลันตอบว่าโจรเรียกค่าไถ่ไม่ยอมรับโทรศัพท์ทางหนิงร้องไห้โฮออกมา ไม่ใช่ว่าลูกเราถูกพวกมันฆ่าไปแล้วนะคะ อู้เถิงหมิงใช้ไม้เท้ากระทุ้งพื้นจะเป็นไปได้ยังไงอย่าพูดอะไรที่ทำให้ตัวเองเสียขวัญเลยทางนี้ถูกอู้เถิงมิงตวาดไปครั้งหนึ่งจึงไม่กล้าร้องไห้ต่อโทรศัพท์ของถังหนิงดังขึ้นถังหนิงจึงรีบรับสายทันทีฮัลโหล คุณป้าหนิงคะหนูกับเฉียวเชียงกำลังกินไก่ทอด เค เอฟ ซี พวกเราจะกลับบ้านดึกหน่อยนะคะเสียงสดใสเจือเจ้าของถังนวลดังขึ้นเธอกับเฉียวเฉียงกำลังกินไก่ทอดเธอแน่ใจนะว่ากำลังกินไก่ทอดกับเฉียวเฉียงน่ะถังหนิงถามอย่างไม่เชื่อใช่แล้วค่ะโจรที่ลักพาตัวเฉียวเฉียงไปโดนวางยาในอาหารพวกมันสลบไปทั้งหมดเฉียวเฉียงก็เลยหนีออกมาได้ค่ะถังหนิงคิดในใจว่าโดนวางยาในอาหารนวลนวลขอคุยกับเฉียวเฉียงหน่อยได้ไหม แม่ครับผมปลอดภัยดีตอนนี้กำลังกินไก่ทอด เค เอฟ ซี อยู่ที่หวานต้าพลาซ่าเดี๋ยวผมจะกลับแล้วแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโจรที่ลักพาตัวผมมันจบเหแน่เพราะผมแจ้งความแล้วแม่ครับแบตโทรศัพท์ใกล้จะหมดแล้วผมไม่คุยแล้วนะครับอูห่าวเจียงกล่าวทางนิ้งไม่ทันจะได้พูดอะไรต่อโทรศัพท์ถูกตัดสายไปแล้วอูเถิงมิงมองถังหนิงแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นถังหนิงกระพริบตาถี่ๆแล้วตอบว่าหนวลนวลโทรมาบอกว่าเฉียวเฉียงหนีออกมาได้แล้วน่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะถังนวลถังนวลทำไมถึงไปอยู่กับเฉียวเฉียงได้อูเถิงหนิงเอ่ยอย่างงุนงงถังหนิงร้องไห้น้ำตานองหน้าพลางตอบว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอูหัวเชียนถอนหายใจอย่างโล่งอก ต่งฟานเอียงหัวจ้องมองอู้ห่าวเชียงแล้วพูดว่านี่เจ้าหนูนายต้องลดน้ำหนักแล้วนะกินให้น้อยหน่อยเข้าใจไหมอู้ห่าวเชียงหยิบปีกไก่ขึ้นมาหนึ่งชิ้นพลางพูดว่าคุณอาเล็กอย่างงกไปหน่อยเลยครับอาสะพ้ายที่อาจีบอยู่เขาใจกว้างมากเลยไม่ใช่หรออาขี้เหนียวแบบนี้แล้วใครเขาจะอยากแต่งงานด้วยล่ะครับต่งฟานพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่านายก็รู้หรอว่าใครคืออาสะใภ้ของนายเจ้าอ้วนเอาฉันไปเปรียบเทียบกับว่าที่อาสะใภ้ของนายไม่ได้หรอกนะเขาต่างหากที่อยากจะแต่งงานกับฉันคุณอาเล็กพูดไม่อายปากเลยนะอูห่าวเชียงหน้าแดงขึ้นมาทันทีเฉียนอี้คิดในใจว่าอาสะใภ้ที่ว่าหมายถึงคุณชายไปงั้นเหรอ คุณอาเล็กช่วยสั่งแฮมเบอร์เกอร์ให้ผมอีกสองชิ้นได้ไหมครับ อู้ห่าวเจียงเอ่ยถามโจรพวกนั้นให้นายอดอาหารแค่หนึ่งวันไม่ใช่หรอแต่นายทำเหมือนไม่ได้กินอะไรมาหนึ่งปีอย่างนั้นแหละนี่ยังจะกินแฮมเบอร์เกอร์อีกนายดูท้องของตัวเองสิควรจะลดความอ้วนได้แล้วนะรู้ไหมต่งฟานพูดอย่างไม่สบอารมณ์อู้ห่าวเฉียงทำหน้างอนแก้มปองมองต่งฟานด้วยสายตาว้าวอนคุณชายตงมื้อนี้ผมเลี้ยงเองครับเฉียนอี้กล่าวอย่างใจกว้างอ๋องั้นก็ได้ฉันไปสั่งไก่ทอดอีกสองถังก็แล้วกันต่งฟานพูดด้วยความดีใจ อู้ห่าวเฉียงรีบพูดว่าผมอยากได้ไอศครีมซันเดย์กับทาร์ตไข่ครับเฉียนอี้ยังสั่งอาหารมาอีกหลายอย่างส่วนอู้ห่าวเฉียงก็กัดแฮมเบอร์เกอร์อย่างตะละกะตะละกามคุณชายตงเราบอกใครๆว่าโจรลักพาตัวพวกนั้นโดนวางยาในอาหารแบบนี้จะดีหรอครับเฉียนอี้เอ่ยถามพลางมองต่งฟานที่กำลังดื่มน้ำผลไม้ต่งฟานยักไหล่ตอบอย่างจนใจว่าพ่อของเฉียวเฉียงต่อต้านเรื่องไสยศาสตร์ฉันไม่อยากถูกเขาสั่งสอนว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติบอกว่าพวกนั้นถูกวางยาในอาหารแหละดีแล้วแบบนี้ฟังดูสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ดีเฉียนอี้คิดในใจถูกวางยาในอาหารสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวรบกวนนายพาเด็กสองคนนี้ไปส่งที่บ้านหน่อยนะส่วนฉันจะนั่งรถกลับไปเองเฉียนอี้พยักหน้าพลางตอบว่าได้ครับณบ้านตระกูลอู้เป็นยังไงบ้างทางหนิงโทรติดไหมอู้ฉือหานเอ่ยถามทางหนิงส่ายหน้าพลันตอบว่าโทรไม่ติดเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ฉันโทรไปหาแม่ของหนนนวลเขาบอกว่าวันนี้ตอนบ่ายหนนนวลโดดเรียนแล้วหายไปเลยค่ะอู้จือหานกล่าวอย่างหงุดหงิดว่าเจ้าสองคนนั้นกำลังเล่นอะไรกันอยู่นะแม่ของถังหนวนบอกว่าถังนวลถามถึงข่าวคราวของต่งฟานตลอดที่โดดเรียนไปคิดว่าน่าจะไปหาต่งฟานค่ะถังหนิงกล่าวอู้หัวเชียนเดินเข้ามาในบ้านพลางกล่าวว่าเมื่อกี้ฉันไปสถานีตำรวจมาได้ความว่าตำรวจพบนักเลงห้าคนอยู่ในโรงงานผ้าฝ้ายล้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของเมืองที่น่าแปลกคือนักเลงทั้งหมดกระดูกแขนขาเคลื่อนออกจากกันตำรวจบอกว่าร่องรอยการบาดเจ็บของพวกมันเหมือนกันหมดคนที่ลงมือถ้าไม่ใช่ยอดฝีมือก็คงจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหนึ่งในนักเลงพวกนั้นมีคนหนึ่งในอดีตเคยแข่งขันเรื่องธุรกิจกับตระกูลอู้ของเราแต่ไม่สำเร็จต่อมาจึงล้มละลายแน่นอนว่าคนเลวพวกนั้นคือคนที่ลักพาตัวหาวเฉียงไป ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามีคนเข้าไปช่วยเห่าเฉียงหรอครับ อูฉือหานกล่าว เท่าแก่ เท่าแก่ครับ นายน้อยกลับมาแล้วครับ คุณชายเฉียนอี้พานายน้อยมาส่งครับ ทางหนิงได้ยินคำพูดของพ่อบ้าน พลันถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างโล่งอก เดิมทีเฉียนอี้คิดว่าเมื่อส่งอู้ห่าวเฉียงถึงบ้านแล้วก็จะกลับ แต่ด้วยน้ำจิตน้ำใจของคนบ้านตระกูลอู้ จึงเชื้อเชิญให้เขาอยู่ต่อ เฉียนอี้พูดด้วยความลำบากใจว่า ผมไปพบห่าวเฉียงที่ด้านนอกของโรงงานผ้าฝ้าย พวกโจรลักพาตัวถูกวางยาในอาหารก็เลยสลบไปทั้งหมด พวกนั้นไม่ได้ให้เฉียวเฉียงกินข้าว เขาก็เลยไม่เป็นอะไร แล้วก็หลบหนีออกมาได้ในที่สุด อูฉือฮานขมวดคิ้ว มองเฉียนอี้อย่างไม่เชื่อ พลางบอกอย่างแผ่วเบาว่า ในอาหารมีพิษ แค่ถูกวางยา มันทำให้กระดูกเคลื่อนไปทั้งตัวได้หรอ มันฟังดูห่างไกลจากความเป็นจริงไปนะ เฉียนอี้กัดฟันกรอด อดไม่ได้ที่จะกังวลใจ เพราะละครเรื่องนี้ที่ต่งฟานแต่งขึ้น อาจทำให้เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับโจรพวกนั้นก็เป็นได้ เฉียนอี้สูดหายใจเข้าเต็มปอด แล้วเอ่ยว่า ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้ว ในเมื่อเฉียวเฉียงกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ อูจือหานพยักหน้า พลางเอ่ยว่า อ๋อ ได้ ขอบใจเธอมากนะ ทางหนิงมองอู้ห่าวเชียง แล้วถามอย่างแปลกใจว่า ทำไมลูกถึงไปอยู่กับเฉียนอี้ได้ แล้วเขามาส่งลูกกลับบ้านได้ยังไง คุณอาเล็กให้เขาส่งผมกลับบ้าน เขาก็มาส่งกลับบ้านไงครับ อู้ห่าวเชียง ตอบพลางเล่นหุ่นยนต์ของเล่น คุณอาเล็กของลูกต่งฟานงั้นหรอ อู้ห่าวเชียง พยักหน้า แล้วตอบว่า ใช่แล้วครับ คุณอาเล็กช่วยผมออกมาครับ อาเล็กช่วยเธอออกมา เขารู้ได้ยังไงว่าลูกเกิดเรื่อง แล้วเขาช่วยลูกออกมายังไง ทางหนิงถามอย่างไม่เข้าใจ นวลนวลไปหาคุณอาเล็ก พอคุณอารู้ว่าผมเกิดเรื่อง ก็รีบออกไปช่วยผม อาของลูกรู้ได้ยังไงว่าลูกถูกจับตัวไว้ที่ไหน ทางหนิงถามด้วยความงุนงง อูห่าวเจียงมองไปที่ทางหนิง และหันไปมอง อูจือฮาน จากนั้นตอบว่า คุณอาเล็กเขาเป็นคนที่เก่งมาก คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจหรอกครับ อูห่าวเจียง กระโดดโลดเต้นกลับห้องของตนเองไป ทางนิ้งหันหลังกลับมาหาอู้ฉือฮานก่อนจะเอ่ยถามด้วยใบหน้าสงสัยคุณคิดว่ายังไงคะอู้ฉือฮานสูดหายใจลึกแล้วตอบว่าน้องชายฉันคนนี้หมู่นี้แปลกไปมากวันนี้ตงอิงหลานพามือดีหลายคนไปจัดการเขาแต่คนพวกนั้นกลับถูกตงฟานสั่งสอนจนต้องเข้าโรงพยาบาลทางหนิงตกตะลึงไปชั่วขณะเอ่ยออกมาด้วยความประหลาดใจว่าตงฟานฝีมือดีขนาดนั้นเลยเหรอคะอูฉือฮานส่ายหน้าเราพูดว่าฉันก็นึกไม่ถึงเหมือนกันเมื่อกี้ฉันให้คนไปสืบมาได้เรื่องว่าเจียนอี้ไปหาตงฟานต่อมาถังนวลก็ไปหาตงฟานเหมือนกันจากนั้นทั้งสามคนก็ขึ้นรถของเจียนอี้แล้วมุ่งหน้าไปที่โรงงานฟ้าฝ้ายตงฟานเข้าไปในโรงงานไม่นานก็ออกมาแล้วก็พาเฉียวเฉียงไปกินไก่ทอดอย่างที่เรารู้นี่แหละทางนิ้งสูดหายใจแล้วพูดว่าดูจากรูปการแล้วเป็นไปได้สูงว่าตงฟานเป็นคนที่ช่วยลูกเราพ้นจากอันตรายในครั้งนี้ใช่ไหมคะอูฉือหานพยักหน้าเราพูดว่าความเป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างที่เธอพูดเพียงแต่ตงฟานรู้ตำแหน่งที่อยู่ของเฉียวเฉียงได้อย่างไงเฉียนอี้ตอนพูดถึงตงฟานก็สัมผัสได้ถึงความเคารพนับถือที่มาจากใจอย่างแท้จริงเดิมทีอู้ฉือฮานรู้สึกว่าเขาเป็นคนงมงายกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าคุณชายบ้านตระกูลเฉียนคนนี้ไม่ใช่คนเหลวไหลถ้าไม่มีความสามารถจริงๆก็คงไม่มีทางทำให้คนอย่างเขาเชื่อถือได้แน่นอนไม่ว่ายังไงก็ตามเฉียวเฉียงก็ปลอดภัยแล้วคุณรู้ตัวคนที่บงการอยู่เบื้องหลังหรือยังคะทางหนิงกล่าวถามอู้จือฮานกล่าวด้วยสีหน้าเยือกเย็นคนบงการและพรรคพวกของมันถูกจับไปหมดแล้วเธอวางใจเถอะฉันจะไม่ปล่อยพวกมันไปง่ายๆแน่เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะส่งผลให้อู้ห่าวเจียงเจอกับเรื่องเดือดร้อนไม่หยุดหย่อนดังนั้นอู้ฉือฮานจะไม่มีทางปราณีต่อใครหน้าไหนแน่นอนณบ้านตระกูลตองตงอิงลานจับใบหน้าของตอนสีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นที่ถูกกระทำตงหงเวินพูดอย่างไม่พอใจว่าไอ้ลูกทรพีคนนี้มันจะกล้ามากไปแล้วหวังเฉียวเฟยเห็นใบหน้าของตงอิงหลานก็พูดว่าตบหน้าจนแดงขนาดนี้เรายังกล้าบีบคอลูกอีกเขาคิดจะฆ่าคนหรือไง ต่งหงเวินกัดฟันกรอด เด็กคนนี้พักนี้ไม่รู้โดนอะไรเข้าสิงต่งหงเวินจำได้ว่าต่งฟานเป็นคนเงียบขรึม เวลาเผชิญหน้ากับพ่อก็ไม่เคยมีปากเสียง แม้แต่พูดจายังไม่ได้ศัพท์ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนละคน กล้าพูดทุกสิ่งที่คิด คุณพ่อคะ พ่อต้องช่วยหนูสั่งสอนเขานะคะต่งหงเวินถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วพูดว่าเจ้าหมอนี่มีคนบ้านตระกูลอู้คอยหนุนหลัง เขาเลยไม่เกรงกลัวกฎหมาย แล้วพ่อจะช่วยเธอได้ยังไง ต่งอิงหลานได้ยินคำพูดของผู้เป็นพ่อก็รู้สึกน้อยใจกับความอยุติธรรมในครั้งนี้ สิ้นคำกล่าวของบิดา ต่งอิงหลานก็หอบเอาความเจ็บแค้นกลับไป และขังตัวเองอยู่แต่ในห้องต่งจื่อเจ๋อเคาะประตูห้องต่งอิงหลานแล้วเดินเข้าไปในห้อง พี่ชายต่งอิงหลานเรียกเขาด้วยความน้อยใจ เธอโกรธเหรอต่งจื่อเจอเอ่ยถามต่งอิงหลานตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย คุณพ่อเอาแต่ด่ามันแต่ไม่เคยออกหน้าช่วยฉันเลย ที่จริงแล้วคุณพ่อเกรงกลัวอิทธิพลบ้านตระกูลอู้ต่างหากล่ะต่งจื่อเจอพูดด้วยสีหน้าเย็นชาต่งฟานเจ้าหมอนั่นพักนี้เหมือนกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเจ้าหมอนั่นสารภาพรักกับคุณชายไปแล้วก่อนเรื่องอื้อฉาวขนาดนั้นแล้วยังมีหน้ามาทำอย่างนี้อีกช่างหน้าไม่อายเลยจริงๆต่งอิงหลานพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ฉันได้ยินว่ามือดีที่เธอพาไปจัดการต่งฟานโดนเตะซ้ำหมอบเลยเจ้าหมอนั่นกลายเป็นคนฝีมือดีไปตั้งแต่เมื่อไหร่ต่งจื่อเจ๋อพูดอย่างไม่เข้าใจ ต่งอิงหลานเม้มปากแล้วกล่าวว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพวกที่ฉันหาไปอาจจะเป็นพวกขี้เมายำเปลละมังเสียแรงที่เชื่อพวกมันคิดว่าจะช่วยฉันจัดการมันได้ต่งจื่อเจ๋อมองต่งอิงหลานแล้วตำหนิน้องสาวว่า ตอนนี้ต่งฟานมีตระกูลอู้คอยหนุนหลังอยู่เราจะปะทะกับเขาตอนนี้ไม่ได้จะทำอะไรหัดใช้สมองคิดเยอะๆเสียบ้างต่งอิงหลานตอบด้วยความอึดอัดใจว่าฉันฉลาดไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่หรอกต่งอิงหลานรู้ดีว่าต่งจื่อเจออยู่เบื้องหลังการจัดฉากใส่ร้ายป้ายสีต่งฟานจนชื่อเสียงย่อยยับแล้วยังแย่งคนรักของต่งฟานมาครอบครองไว้ต่งอิงหลานรู้สึกยกย่องพี่ชายคนนี้มาก พี่ชายรอให้พี่กับพี่ถิงทิงแต่งงานกันบ้านตระกูลตองและบ้านตระกูลเหลียวก็จะดองกันเป็นปึกแผ่นต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวตระกูลอู้อีกแล้วตงอิงหลันพูดตงจือเจอหัวเราะในแววตาแสดงความพอใจอยู่ไม่น้อยคนขี้ขลาดตาขาวและไร้ความสามารถอย่างมันจะคู่ควรกับถิงถิงได้ยังไงหมอนั่นไม่เคยกินองุ่นแต่กลับบอกว่าองุ่นเปรี้ยวเที่ยวทำลายชื่อเสียงของถิงถิงไปทั่วน่ารังเกียจจริงๆณบ้านตระกูลไปหนิงอานเธอรู้สึกยังไงบ้างไปฉือหยวนเอ่ยถามไปหนิงอานพยักหน้าพลันตอบว่าผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้วครับคุณปู่ใครเป็นคนสั่งยาให้ผมหรอครับไปหนิงอานถามด้วยความอยากรู้ไปฉือหยวนตอบอย่างอึกอักว่าเป็นหมอแผนจีนคนหนึ่งหลังจากที่ไปฉือหยวนได้รับใบสั่งยาเขาก็เริ่มถามจั่วจินจือว่าได้มาจากใครเดิมทีจั่วจินจือบอกว่าเขาเป็นยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทานแต่ภายหลังกลับบอกว่าคนคนนั้นอาจจะกลายเป็นหลานเขยในอนาคตทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากเมื่อตอนที่รู้ว่าต่งฟานเป็นคนเขียนใบสั่งยาไปฉือหยวนก็ได้ตรวจสอบประวัติของเขาทำให้รู้ว่าชื่อเสียงของต่งฟานมีแต่เรื่องเสื่อมเสียแล้วจะยังข่าวลือที่เขาทารุณกรรมผู้หญิงยิ่งทำให้ไปฉือหยวนมองต่งฟานในแง่ลบคุณปู่ครับคุณอาจัวส่งพระพุทธรูปหยกมาถึงหรือยังครับไปหนิงอันเอ่ยถามไปฉือหยวนพยักหน้าแล้วตอบอย่างไม่ค่อยเต็มใจว่าส่งมาแล้วผมจะโอนเงินไปให้เดี๋ยวนี้ไปฉือหยวนกลอกตามองบนแล้วพูดว่าไม่ต้องมีคนจ่ายแทนหลานแล้วนอกจากนั้นยังมีใบสั่งยาที่ส่งมาพร้อมกับพระพุทธรูปหยกใบสั่งยาอะไรกันมีข้อความที่เขียนว่าฉันจะเหยียบเมฆเจ็ดสีไปรับเธอมาเป็นภรรยาเหลวไหลจริงๆเลยไปหนิงอานขมวดคิ้วพลางพูดว่าเป็นเขานั่นเองไปฉือหยวนจ้องมองไปหนิงอานพลานกระแอมเบาๆจากนั้นจึงเอ่ยถามว่าหลานคิดว่าต่งฟานคนนี้เป็นยังไงบ้างไปหนิงอานเอียงหัวเล็กน้อยก่อนยกยิ้มมุมปากตอบด้วยเสียงเย็นยะเยือกว่าจะพูดยังไงดีเขาก็เป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งไปฉือหยวนคิดในใจว่าน่าสนใจ ไปหนิงอานเจ็บป่วยจากอาการหนาวเย็นในร่างกายมาตั้งแต่เด็กทำให้เป็นคนเงียบขรึมประกอบกับมีบุคลิกโดดเด่นเป็นที่สะดุดตาของผู้คนดูภายนอกแล้วเหมือนเป็นคนอ่อนโยนแต่แท้จริงแล้วไม่ค่อยเห็นใครอยู่ในสายตาและไม่เคยมีใครเข้าตาเขาคนที่สามารถทำให้ไปหนิงอานรู้สึกว่าเขาคนนั้นน่าสนใจ จึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยสักนิดคุณปูรู้จักต่งฟานได้ยังไงครับไปหนิงอานถามอย่างสงสัยคุณอาจั่วของเธอบอกว่าต่งฟานเป็นคนซื้อพระพุทธรูปหยกเพื่อมอบให้หลานน่ะไปฉือหยวนตอบไปหนิงอันพยักหน้าแล้วพูดว่าที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
That's how it is. That's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, plain sight, like stars in hiding. You and I are on, on. Put two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover, cover. That's when we uncover, cover.